โอ้โห oh คุณผู้ชมครับเรียกว่าดูเดือดเผ็ดมันเผ็ดร้อนรวมกันอยู่ที่นี่กับเกมล่าสุดของฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในประเภทหญิงครับสาวไทยของเราก็โชกระนำแบบยับเยินเอาชนะฮ่องกงไป5ประตูต่อ2ก็เรียกว่าฟอร์มดีฟอร์มเด่นฟอร์มดังและบังอาจเข้าสู่รอบสีทีมสุดท้ายซึ่งเพื่อนบ้านเพื่อนรักของเราเหนี่ยวอย่างเวียดนามตกรอบแต่ที่น่าเหลือเชื่อไปกว่านั้นครับในรอบแบ่งกลุ่มในทันวร์นาเมนต์นี้ กลายเป็นว่าสาวในเราสามารถล้มญี่ปุ่นได้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามกันได้เลยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจออกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับนี่แข่งขันกันไปผ่านอารอบแบ่งกลุ่มไปได้เรียบร้อยแต่ว่าเรายังไม่ได้อัปเดตกันเลยครับโดยฟอร์มสาวได้ของเรานั้นในประเภทหญิงนะครับเป็นการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียถือว่าฟอร์มดีมากจบรอบแบ่งกลุ่มเป็นอันดับ1ของตารางซึ่งสาย ของเรามีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งอินเดีเซียมีทั้งบาเรนและในเกมล่าสุดกับรอบ8ทีมนสุดท้ายครับทีมชดดาติไดยของเราก็โคจรมาเจอกับทีมชาติฮ่องกงเป็นทีมอันดับ3ดีที่สุดที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วรูปเกมก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าสาวไทยเราเล่นดีมากๆจนถึงขั้นยิงกระนำครับชนะไป5ประตูต่อ2โดยได้ประตูขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาะทีที่2ของเกมนะครับพอเขี่ยบอลมาเล่นกันไปสักพักหนึ่งจ่ายบอลซ้ายขวาก็ได้ประตูขึ้นนำทันทีนะครับรูปเก เกมเกมนี้แน่นอนว่าสาวในเราการชนะญ,ญี่ปุ่นมาได้ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเล่นดีครับมีสปีดเกมที่ไว้ใจได้มีแพทเทิร์นการเข้าทำที่ชัดเจนโดยเฉพาะการขึ้นเกมเนี่ยเราค่อนข้างนิ่งนะครับในการเซตบอลและก็การเคลื่อนที่จนทําเอาผู้เล่นฮ่องกงหลายคนก็ตามบอลไม่ทันนะครับแต่ว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะขาดในเรื่องของความชัวนะเพราะว่าครึ่งหลังมาเรายังทําสกอร์ไม่ได้แต่5ประตูที่เราได้มาก็เป็นครึ่งแรกนะครับเพินงนำก่อนนาทีดี่2งของเกมจากแพ้พลอยหัวใจเพ นะครับที่ยิงเข้าไปหลังจากนั้นนาทีที่8ครับเราก็มาได้ประตูที่2ครับจากเจนทิยาบุภาต่อมาก็นาทีที่9มาได้ประตูที่3ครับจากเจนจีราบุภาเหมือนเดิม และก็นาทีที่14ของเกมก็ไม่ได้ประตูจากนัทธรรมุลอาจากล้าจนใกล้จะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับเราก็มาได้ประตูที่5จากดาวริกาเพียนภายลุนตอนนั้นก็นํา5ต่อศูนย์นะครับแต่ว่าทางฮ่องกงเองเขาก็เหมือนมีแรงฮึดนะพยายามสู้อยู่ตลอดเวลาครับจนมายิงไล่เป็น1ต่อ5ในช่วงนาทีที่19ของเกมแต่สุดท้ายเนี่ยก็ทําอะไรเราไม่ได้ในครึ่งแรกก็จบไปที่5ต่อ 1, 1> คือทีมชุดนี้ของเราครับถือว่ามี รักษาความสามารถพอตัวเลยนะซึ่งสุปเล่นตัวจริงก็มีทั้งสสิปรภาจีนจีราอาริยานัทธมนและก็ดาวริกาเป็น5คนแรกที่เป็นชุดตัวหลักแล้วพอกลับมาลงเล่นในครึ่งหลังครับกลายเป็นว่าเราเองก็ค่อนข้างผ่อนเกมแล้วก็มีตัวสำรองลงมาบ้างอาจจะ ต้องเพิ่มความเด็ดขาดในครึ่งหลังนะครับเพราะว่าครึ่งหลังเรายิงไปได้สักประตูอย่างที่ผมบอกแต่ว่าฝั่งของห้องกงเองมายิงเพิ่มได้1ประตูโดยพอมองรูปเกมภาพรวมแล้วก็ถือว่าสาวไทยเราชุดนี้ดูดีมีอนาคตครับและก็อาจจะขยับเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งครึ่งหลังหลังจากที่เล่นกันมาสักพักหนึ่งก็ไม่สามารถทําอะไรกันได้นะครับพอฮ่องกงยิงไล่มาเป็น2.5ต่อเนี่ยสาวไทยเราก็เหมือนพยายามประคองและก็พยายามทําประตูแต่มันก็เหลือเพียงแค่ความเด็ดขาดที่เราต้องทําให้ได้นะครับจังหวะเราบิวอพเกมดีนะการเซต12การใช้ความสามารถเฉพาะตัวก็เรียกว่าทําได้ดีหลายคนเลยเลี้ยงกี่ตัวหนึ่งหนึ่งเนี่ยเราผ่านได้แต่เรื่องของทีมเวิร์ก ในจุดที่2อจุดครึ่งหลังเนี่ยอาจจะต้องปรับซึ่งสุดท้ายก็จบเกมครับเราชนะไป5ประตูต่อสองส่งบอลให้ทีมฟุตซอลสาวไทยเราผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้สําเร็จและก็ต้องไปลุ้นเจอกับคู่ระหว่างอินโดนีเซียพบกับทีมชาติจีนซึ่งอินโดนีเซียเองก็อยู่สายเราก่อนหน้านี้นะครับและก็เสมอกับไทยส่วนจีนเอง ถือว่าฟอร์มแกล่งฟอร์มแรงฟอร์มน่ากลัวนะครับเพราะเข้ารอบมาด้วยการเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มชนะ3เกมรวดเก็บ9คะแนานเต็มส่วนอีกฝากฝังหนึ่งอีกสายหนึ่งครับเป็นเพื่อนรักทีมชาติเวียดนามครับที่เกมล่าสุดในรอบ8ทีมก็ไปแพ้ญี่ปุ่น2ต่อศูนย์ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับญี่ปุ่นก็เข้ารอบ4ทีมไปลุ้นเจอกับคู่ระหว่างอิหร่านพบกับไชนีสไทเปตอนนี้เท่ากับบ้านในอาเซียนเหลือเพียงแค่2ทีมเท่านั้นนะครับไทยเราก็ลอยลำไปกอดกับ รอบสี่ทีมสุดท้ายไปรอรุ้นเจออินโดกับจีนนี่แหละครับแต่ว่าผมอยากจะให้ดูอย่างหนึ่งคือในรอบแบ่งกลุ่มของไทยเราครับดูสายเดียวกันกับญี่ปุ่นอินโดนีเซียและก็บาเรนครับแต่ว่าทีมสาวไทยของเราสามารถผ่านเข้าเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มได้สําเร็จโดยการชนะ2สเสมอ1และก็ไม่แพ้เลยนี่คือผลงานอันสุดยอดนะครับโดยเฉพาะเกมแรก เราเจอกับทีมชาติบาเรนเกมนั้นเนี่ยไทยเราก็ชนะไป4-0ตครับได้ประตูจากสสิการเจนจีราปะทิตาและก็ดาริกาส่วนอีกเกมหนึ่งเกมที่2ครับ ต้องโครจรมาพบกับทีมชาติอินโดนีเซียก็จบกันไปด้วยการเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์และก็อีกเกมหนึ่งเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับแลวก็เป็นเกมชี้ชะตาเกมตัดสินด้วยกลายเป็นว่าเราสามารถล้มญี่ปุ่นด้วยกันยิง3ประตูต่อหนึ่งซึ่งรูปเกมญี่ปุ่นขึ้นนําเราก่อนด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายเหมือนพวกเขาเองก็มาทําเข้าประตูตัวเองแล้วหลังจากนั้นในครึ่งหลังก็เป็นไทยเราที่มายิงแซงในนาทีในนาที่และก็นาทีที่32เท่ากับว่าโอกาสตอนนี้ แลยก็แสงสว่างตอนนี้มีลุ้นอย่างสูงเลยครับที่ทีมชาติไทยสาวไทยเราจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเพราะว่าการเจอกับอินโดการเจอกับจีนถ้าเกิดเรามีฟอร์มการเล่นแบบที่เจอกับญี่ปุ่นที่เบียดเอาชนะพวกเขาได้เนี่ยมันจะเป็นแมตท,ที่น่าสนใจเลยครับการชนะญี่ปุ่นเนี่ยผมถือว่าเป็นแมตแห่งปีเลยนะกับฟุตซอลสาวไทยเราเพราะว่าปลดล็อกในรอบ8ปีนะครับและการชนะในครั้งนี้เนี่ยเป็นการชนะครั้งที่2ในรอบ18ปีของทีมชาติไทยเราประเภทหญิ โอ้โหถือว่าฟุตซอลไทยเราสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้อีกครั้งนะครับในการชนะญี่ปุ่น3ต่อ1แล้วก็เข้ารอบแบ่งกลุ่มเป็นอันดับ1ด้วยซึ่งถ้าเกิดให้ย้อนกลับไปในแม์ที่เราชนะเนี่ยก็ต้องย้อนไปในปี2017เลยเราเคยปราบญี่ปุ่นมาแล้วในรอบชิงชนะเลิศของเอเชียนอินดอร์แอนด์มารเชลอัสเกมนะครับด้วยสกอก์เดียวกัน3ต่อ1แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเป็นฝ่ายที่แพ้อยู่ตลอดเพราะว่าปุ่น มาตรฐานเขาสูงจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นชุดผู้เล่นชายหรือว่าชุดผู้เล่นหญิงและที่สําคัญไปกว่าน,นั้นครับพวกเขาเองก็มีมาตรฐานที่สูงเล่นหลากหลายจังหวะต่อบอลไหลลื่นส่วนใหญ่ก็ไม่จบด้วยบนจังหวะแรกจังหวะ2นะครับแต่จะจบด้วยบน3 4มถึงหจังหวะถือว่าเป็นทีมี่ยากจะต่อก่อนแต่เราก็กำราบมาได้ในที่สุดจนผ่านเข้ารอบมาแล้วก็โครจรมาเจอกับฮ่องกงก็ชนะไปแบบสบายๆ5ต่อ2ประตูโอกาสเข้ารอบชิงตอนนี้สดใสเลยครับ เจอใครก็ได้ไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียโดยจีดเองก็ฟอร์มดีนะชนะทั้งออสเตรเลียมา3-1ชนะทั้งชนิดไทยเปยมา5 3แต่อก็ชนะอุซเบกิสถานมาอีก3ประตูต่อ1ส่วนอินโดเองครับที่จะเจอกันก็ไปแพ้ญี่ปุ่น5 2ต่อเสมอกับไทยแล้วก็ไปชนะบาเรน5 1ต่อ่ทำให้พวกเขาได้สิทธิ์เข้ารอบเป็นอันดับ3ดีที่สุดที่ผ่านเข้ารอบมาในครั้งนี้โดยในรอบสี่ทีมสุดท้ายครับทีมสาวไทยของเราทีมชาติไทยของเรานี อาจารยะเลันในวันที่15พฤษภาคมนี้เวลา17นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยยังไงก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับผมเชื่อว่าอีกไม่แค่เกมเดียวเท่านั้นสาวที่เราจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงไม่แน่นะครับไม่แน่ว่าอาจจะ จอกับญี่ปุ่นอีกรอบก็ได้เพราะญี่ปุ่นถือว่ามีฟอร์มที่ดีนะถ้าเกิดไม่นับเกมที่แพ้ไทยญี่ปุ่นก็ชนะมารวดเลยครับชนะทั้งอินโดชนะทั้งบาเรียนแต่ไปแพ้แค่ไทยอย่างเดียวแล้วแพ้สามหนึ่งด้วยเนี่ยสกอร์ก็ค่อนข้างว้าวเลยก็เซอร์ไพรส์ส่วนเวียดนามตกรอบไปไม่เรียบร้อยเวียดนามถือว่าฟอร์มดีในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็จบอันดับหนึ่งของกลุ่มได้แหละ ชนะทั้งฮ่องกงชนะทั้งฟิลิปปินส์และก็ไปเสมอกับอิหร่านซึ่งเดี๋ยวยังไงมารอตามชมตามเชียร์กันต่อในรอบสี่ดีมสุดท้ายนะครับ15พฤษภาคมนี้ทางตารอดูไปด้วยกันและในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกด like, <อ>ไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย